สนับสนุนโดย ตูมเดียว เขียวทั่วปฐพีต้องตูมเดียว
และแม็กวันเปิดตาดอกออกเห็นเห็นให้กับพืชทุกชนิด ต้องแม็กวันผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก
กลับมาในเบรกที่สองนะคะคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้เราคุยกันไปแล้วบอกบอกว่าประเทศที่บริโภคน้ำตาลมากที่สุดก็คือคิวบาออสเตรเลีย
ครับ คิวบาใช่
นะคะแล้วก็ยังมีเม็กซิโกด้วย
ใช่
แล้วที่น้อยที่สุดก็คือประเทศจีน
ประเทศจีนนะครับนะ
งั้นก็แปลว่าน้ำตาลของเราเนี่ยที่ส่งไปอ่ะ
ทีนี้ ครับ
ประเทศพวกที่ทานมากๆก็เปิดรับอาซากันเลยสิเนาะ
มีเอ่อสี่ เขาบอกว่าประเทศผู้ส่งออกน้ำตาลสำคัญสำคัญนะครับ
ค่ะ
สี่ประเทศหลักๆออสเอ่อมีมีบราซิล
มีสี่ประเทศ ค่ะ
ออสเตรเลีย
อืม
ไทยแอฟริกาใต้
อืมก็แปลว่าออส
อันนี้ส่งออกไป ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ของ
โลก
ของโลก
อืมเยอะนะ
นะครับ ผู้นำเข้ารายใหญ่นะครับ มีมีสหภาพโซเวียต
อืม
สหรัฐอเมริกา
ค่ะ
อินโดนีเซีย
อือหือ
เกาหลีแคนาดาแอลจีเรียจีนและญี่ปุ่น
อือหือ
นะฮะอ่า เอ่อเพราะนั้น การบริโภคน้ำตาลในแต่ละปีเนี่ย
ค่ะ อือหือ
นะครับจะมีลูกค้า บริโภคเพิ่มมากขึ้นตลอดเวลา
ค่ะ
นะฮะแม้กระทั่งใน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 บ้านเราก็ตาม
อืม
นะครับเพราะว่าเราตอนนี้เรากำลังถูกครอบงำโดย นะฮะโดยวัฒนธรรมทางอาหาร
เออใช่
ที่ให้กินอะไรอ่ะ กินเค้ก
จังฟู้ด
กินอะไรต่างๆพวกนี้
อืม
มากขึ้น
ใช่
เพราะฉะนั้นการใช้น้ำตาลเนี่ยมันก็มากขึ้นถ้าว่าคนไทยก็เริ่มบริโภคน้ำตาลมากขึ้น
มากขึ้นถูก มากขึ้น
นะครับนะฮะ เขาบอกว่ารู้หรือไม่ว่าบราซิลมีรายได้ รวมจากอ้อยและน้ำตาลปีละประมาณ ยี่สิบพันล้านเหรียญสหรัฐ
โห
ยี่สิบพัน
เยอะมาก
ยี่สิบพันก็ สองหมื่น
สองหมื่นล้าน
สองหมื่นล้านเหรียญ
โอ้โหเยอะมากเลยนะ
อ่าสองหมื่นล้านเหรียญถ้าคูณสามสิบบาท
ต่อปีเหรอ
ต่อปี
โห
นะครับนะฮะ อ่า เอ่อ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นรายได้จากน้ำตาล
อืม
นะครับ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากแอลกอฮอล์ถ้าเกิดว่าน้ำตาลเอาไปทำแอลกอฮอล์ได้ไง
อืม อ่า
นะแล้วก็ สองเปอร์เซ็นต์ จากไฟฟ้าก็คือว่า
น้ำตาลเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเอาง่ายๆเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แค่สองเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นไฟฟ้าเท่านั้นเอง
น้ำตาลร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ ครับ ครับ
นะคะ
เอาทีนี้เขาเขาถามมาว่าประเทศไทย จะเป็นผู้ผลิตอ้อยรายใหญ่ของโลกได้หรือไม่นะครับนะฮะ
ได้ไหม ในความคิดนะป๋อง
คือคือเดี๋ยวนี้เนี่ยของเราเนี่ยนะครับปลูกกันทั่วประเทศแล้วนะ
ค่ะ อืม
มาดูตัวเลขหน่อยนิดนึงนะครับตัวเลขเนี่ยเขาบอกว่า พื้นที่ปลูกอ้อยนะครับนะฮะ ข้อมูลจากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับ ปีห้าสามถึงปีห้าสี่พื้นที่การเพาะปลูกอ้อยเนี่ยทั้งหมดเนี่ยสี่สิบเจ็ดจังหวัดนะครับ แปดจุดสี่ ล้านไร่
อืม
นะครับ พื้นที่ปลูกอ้อยส่งโรงงาน แปดล้านหนึ่งแสนกว่าไร่นะครับ ปลูกอ้อยทำพันธุ์ประมาณ สามแสนสามหมื่น ไร่นะครับ
ค่ะ
นะฮะ พื้นที่เนี่ยเพิ่มขึ้นทุกปี นะครับเพิ่มขึ้นปีหนึ่งก็ประมาณหนึ่ง หนึ่งล้านไร่นะครับหรือร้อยละสิบแปดภาคเหนือก็มีภาคเหนือสิบจังหวัดภาคเหนือนี่ปลูกอ้อยได้
ค่ะ
นะมีที่ไหนอีกอะ ภาคกลางไม่ต้องพูดถึงภาคกลางเราก็เยอะนะ ภาคกลางสิบสองจังหวัดก็แทบทุกจังหวัดแหละปลูกอ้อยได้หมดเลยนะครับนะฮะภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับสิบเก้าจังหวัดก็แทบทุกจังหวัดเหมือนกัน
โอ้ใช่ อืม
นะครับเดี๋ยวนี้โรงงานอ้อยเนี่ยนะครับไปเปิดกันเยอะแยะมากมายภาคตะวันออกหกจังหวัด ปราจีนสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทร์
ชลบุรี
นะครับนะพื้นที่ก็ประมาณ ห้าแสน กว่าไร่นะครับ
จริงๆอ้อยเนี่ยปลูกได้ทั่วประเทศไหมคะ
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศเลยเนาะ
ไปดูพื้นที่ทั้งหมดนะน้องนีน่ารวมทั่วประเทศเนี่ยแปดล้านไร่นะครับ
อืม
ผลผลิตออกมานะครับในปี ปีสิบเนี่ยนะครับสองพันสิบนะครับนะเขาบอกผลผลิตออกมาประมาณเก้าสิบเก้าล้านตัน
อืม
นะครับ ปริมาณผลผลิตเข้าหีบประมาณ เก้าสิบห้าล้านตันครับ
ค่ะ
ผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ประมาณ สิบเอ็ดจุดเจ็ด
อืม
ตันต่อไร่นะครับนะฮะนี่คือปริมาณอ้อยนะครับทีนี้ที่ที่เขาบอกว่า อ้อยไม่ได้เป็นแค่น้ำตาล
ค่ะ
นะครับนะฮะ
ทำอะไรได้อีกอ่ะ
อ่าแน่นอนครับอย่างอย่างอย่างที่บอก เอาไปทำเป็นพืชพลังงานก็ได้
ได้อ่าใช่
นะพืชพลังงานนะครับนะฮะเพราะว่าเราเอาไปทำเป็น แอลกอฮอล์ นะครับ
เป็นเอทานอลก็ได้เนาะ
อ่าเป็นเอทานอลก็ได้นะฮะหรืออ่าเป็นแอลกอฮอล์พวกนี้ก็ได้นะครับโดยโดยการนำกากอ้อย
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับนะฮะที่ที่ ที่เหลือจากการ
หมักแล้วใช่ไหม
หีบน้ำอ้อยแล้วเนี่ยนะครับนะมันก็เป็นกากอ้อย
ค่ะ อืม
กากอ้อยชานอ้อยอะไรต่างๆเนี่ยนะครับนะเอาไปใช้เป็นเชื้อเพลิงนะฮะใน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 เตา
ค่ะ อืม
ในในในเตา
เตาเผา
เผา ของของกระบวนการผลิตน้ำตาล
ค่ะ
นะครับนะฮะแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เอาไปผลิตเป็นไฟฟ้าได้
อืม
นะจากจากเตาเผาพลังงานตรงนั้นก็เอาไปเป็นพลังงานไฟฟ้าได้
ค่ะ อืมมันก็แปรรูปกันต่อไป
นะครับนะฮะ อ่าและส่วนของเอ่อ อะไรอ่ะ ส่วนของเอ่อเอทานอล
ค่ะ
นะครับก็เอาไปทำไปผสมกับน้ำมันก็เอามาเป็นเอทานอล
ค่ะ
E
อืมใช่
อี แปดห้า
ใช่ใช่เป็นเชื้อเพลิงอีกแบบหนึ่งค่ะอืม
E อีสิบ E อะไรอย่างเงี้ยอ่าเป็นเชื้อเพลิงเติมน้ำมันในรถได้ด้วย
อืม
นะครับนะ
จริงๆจริงๆการเอาอ้อยไปทำเอทานอลเนี่ยมันมีมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะนานแล้วเหมือนกันเนาะ
มันมีมานานแล้วครับนะฮะถ้า
อืม
พอประเด็นเรื่องของ น้ำมันราคาขึ้นทุกคนก็จะพูดถึงเรื่องของเอทานอล
ค่ะ เอทานอลใช่
นะฮะก็จะ
ทุกคนก็จะหันมา
ขยับเขยื้อนไปเติมเอทานอลกันหน่อยนึง
ค่ะ
นะครับแต่พอ พอซาซาไปแล้ว
อืม
ไม่ค่อยมีใครตื่นเต้นแล้วกับราคาที่มันขึ้นขึ้นลงลง
ค่ะ ค่ะ
ก็กลับไปเติมน้ำมันเหมือนเดิม
อืม
นะฮะ เพราะฉะนั้น เรื่องของพลังงานเนี่ยจริงๆแล้ว มันก็จะเป็นตัวหนึ่งนะที่จริงแล้วที่จริงแล้วอย่างจะพูดถึงว่าเรื่องของพลังงานเนี่ยบ้านเราเนี่ย
ค่ะ
เรามีวัตถุดิบเยอะแยะขนาดนี้
อืม
นะฮะ มันน่าจะ พัฒนาให้เป็นพลังงานได้อย่างเต็มรูปแบบได้
ค่ะ
นะครับโดยที่เราอาจจะไม่ต้อง เอ่อใช้ปริมาณน้ำมันลดน้อยลงเพราะว่ายังไงยังไงฮะเขาก็ต้องเอาเอาตัวเอทานอลเนี่ยไปผสมกับน้ำมันอยู่แล้ว
อืม ค่ะ อยู่แล้วใช่
นะฮะเอาผสมกับน้ำมันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นปริมาณการใช้น้ำมันที่เรานำเข้ามาเนี่ย มันก็จะลดลง
อืม
นะฮะพอมันลดลงปุ๊บต้นทุนไอ้พวกนี้ถ้าเรา พัฒนาให้มันดีๆเป็นพืชพลังงานทดแทนเนี่ยนะครับนะฮะ
ค่ะ
มันก็จะทำให้ต้นทุนของน้ำมันเนี่ยมันถูกลง
อืม
นะฮะพอมันถูกลงผู้บริโภคอย่างพวกเราเราเนี่ย
ก็ใช้ได้ดีขึ้นได้เยอะขึ้น
ก็ใช้ได้ดีขึ้น นะฮะการพัฒนาของเครื่องเครื่องยนต์ กลไกรถยนต์รถยนต์ต่างๆมันก็ต้องพัฒนาไปในรูปแบบที่รับของ
ค่ะ
รับในเรื่องของโครงสร้าง
อืม
ของของพลังงานตรงนี้
ได้ดีขึ้น
ให้มันให้มันได้ดีขึ้นนั่นเอง
นะคะ
นะครับนะแต่ก็ไม่แน่ละอีกหน่อยก็อาจจะ เดี๋ยวนี้พลังงานพวกนี้เนี่ย เขาแทบจะเลิกคุยกันแล้วแหละในสภาวะอนาคตเนี่ยเขาคุยกันเรื่องของเป็นพลังงานไฟฟ้ากันหมดแล้ว
ใช่ ตอนเนี้ย
รถยนต์เดี๋ยวนี้ก็รถยนต์จะเป็นรถยนต์ไฟฟ้ากัน
เป็น อืม แต่ว่ากำลังคิดอยู่อู้แล้วยนต์ไฟฟ้ามันจะอยู่ได้เหมือนกับว่ามันจะ save แบตได้นานเหรอ ถ้าสมมติว่า
เดี๋ยวนี้การเดี๋ยวนี้มัน พูดถึงการพัฒนาแบตเตอรี่เนี่ย
ค่ะ
เขาก็พัฒนาเร็วนะ
ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวนี้เขางานวิจัยเขาเนี่ยพัฒนาเมื่อก่อนเนี่ยแบตเตอรี่อาจจะก้อนใหญ่นะ
อืม
นะฮะเดี๋ยวนี้เหลือแบบ
ก้อนเล็ก
เซลล์เล็กๆนะฮะสามารถเก็บพลังงานได้ถูกต้อง
ก้อนเล็กแต่ว่ามีความจุได้เยอะ อืม
นะครับนะฮะแล้วก็ แล้วก็พอผลิตมากๆในปริมาณที่มากเนี่ยต้นทุนก็จะต่ำลงครับ
แต่จะลดลงอีก
ใช่มันก็จะไม่แพงแล้ว
ค่ะ อืม
นะครับเพราะว่าคนใช้มากขึ้นเนี่ย
อืม
นะครับมันก็จะถูกลง
ค่ะ
เหมือนโทรศัพท์มือถือฮะ
ค่ะ
แรกๆแพง
แพงมาก
เพราะว่าคนใช้เนี่ยน้อย
อืม
แต่พอพอคนใช้มากมากขึ้น
ราคาก็จะถูกลง
นะครับ มัน ก็
บีบ
มันปั๊มอ่ะอย่างเงี้ยมันปั๊มมาได้ทีเดียวปึ๊บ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 มาเป็นล้านๆทีนะครับมันก็ถูกลง
เออ คือพอผลิตมากราคามันก็ลดลงนั่นเอง
ราคาก็ลดลง นะฮะเหมือนเหมือนที่เขาบอกว่าประเทศจีนอ่ะ
ค่ะ
อ่าเออไม่ใช่ประเทศจีน เออถูกแล้วประเทศจีนประเทศจีนประเทศจีนนะฮะเคยนั่งคุยกับนักธุรกิจชาวจีนเขาอยู่นะฮะเออ
ค่ะ
เขาบอกว่าที่ที่ที่บอกว่าบ้านเขาเนี่ย นะครับบ้านบ้านเขาเนี่ย เออ จะบอกว่าค่าแรงเขาถูก
อืม
เขาบอกไม่ใช่นะ
อ่า
ค่าแรงบ้านเขาเนี่ยแพงกว่าบ้านเรานะ
เอาเหรอ
แพงกว่าบ้านเรานะครับ
ค่ะ
นะ วันหนึ่งเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ของเขาเนี่ยวันเป็นพันนะ
เอาเหรอพันบาทไทยใช่ไหม
พันบาทไทย
อืมก็แพงกว่าบ้านเราจริงนะ
แพงกว่าบ้านเรานะ
บ้านเราสามร้อยเองบางที่ยังไม่ถึงเลยอืม
อ่าใช่แต่เขาบอกว่าแต่ทำไมสินค้าเขาขายถูกได้
อืม
ทั้งทั้งที่ค่าแรงแพง
อืม
ค่าแรงไม่ได้ถูกนะครับ ทำงานแปดโมงเช้าถึง
ห้าโมงเย็น
ห้าโมงเย็นเนี่ยแปดชั่วโมงเนี่ยนะครับนะฮะ
ได้พันหนึ่ง
ได้พันหนึ่ง
แต่ต้นคือเหมือนกับซื้อของทุกอย่างได้ถูกหมด
แต่มัน แต่สินค้าที่ออกมาเนี่ยทำไมเขาขายถูกได้ทั้งทั้งที่ค่าแรงเขาแพง
ค่ะ อืม อืม
เขาบอกว่าที่เขาถูกได้ถูกต้องครับ
ปริมาณ
ในปริมาณที่เขาผลิตออกมาเนี่ย
มันเยอะ
มันได้มากกว่าเราเท่านึงอ่ะหรือสองเท่าอ่ะ
อืม ค่ะ
ก็เท่ากับว่าคนเข้าทำงานเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แปดโมง
ค่ะ
ถึงเที่ยงเนี่ย
ค่ะ
เขาไม่มีหยุดพักนะครับ
อืม
เขายืนทำงานกันเนี่ยถึงเที่ยงเลย
คือ คือเขาผลิตมาได้เต็มที่
เขาผลิตเต็มที่ครับคือสมมติว่าหนึ่งชั่วโมง คนไทยผลิตได้หนึ่งชิ้นเนี่ยเขาผลิตได้สามชิ้น
ค่ะ อ่า
ต่อหัวต่อคน
มันก็เลยทำให้ต้นทุนลดลง
อ่ามันเลยทำให้ต้นทุนลดลง
อืม
นะครับนะและไม่มีการอู้งาน
ค่ะ
เขาทำงานแปดโมงถึงเที่ยง
เต็มที่จริงๆอืม
เป๊ะเที่ยงเลิกกินข้าว เลิกกินข้าวเสร็จปุ๊บบ่ายโมงเข้างาน
อืม
ยืนยาว
อืม
ทำงานจนถึงห้าโมงเย็นเลิกทีเดียวกลับบ้านเลย
ค่ะ อ่าเห็นไหม
ของเราอ่ะเดินไปสูบบุหรี่สิบนาทีเข้าห้องน้ำอีกสิบนาที
สามนาทีออกมาตรงนี้
ผลผลิตออกมาก็น้อย
เออ
และจะไปเรียกร้องค่าแรงแพงอีหยังล่ะครับ
อ่ะ
ในเมื่อคุณไม่ได้มีคุณภาพอ่ะ
ไม่แต่ว่าบ้านเราเนี่ยค่าครองชีพสูงไง
เออ บ้านเขาก็สูง
แต่ของเขาเขามีจำนวนทุกอย่างที่เยอะไง
นะนี่แหละครับคือคือสิ่งที่มันแตกต่าง
อืม อ่าใช่
นะฮะเพราะฉะนั้นพูดถึงเรื่องอ้อยแล้วไปถึงเรื่องนู่นเลยนะ พูดเพราะการพัฒนาเรื่องอ้อยเนี่ยนะครับนะครับ
ค่ะ บ้านเรายังพัฒนาได้อยู่
ยังพัฒนาได้อยู่ครับนะ
เพราะว่าเหมือนกับที่น้าป๋องบอกก็คือว่าอ้อยเนี่ยปลูกได้ทุกภาค
ถูกต้อง
ปลูกได้ทุกพื้นที่
ครับ
แล้วก็ยังสามารถพัฒนาได้อยู่แล้วเราเนี่ยจะสามารถเป็นอันดับหนึ่งในการส่งอ้อยไปออกส่งออกได้ไหมน้าป๋องกำลังมองว่ายังไงคะ
คือคือของเราตอนเนี้ยเราเราเนี่ยส่งน้ำตาลเป็นหลักอยู่แล้ว
ค่ะอืม
นะครับนะส่งน้ำตาล เป็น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 หลักอยู่แล้วเรื่องเรื่องอ่า
อันดับสองสามก็แล้วแต่เถอะ
เพราะฉะนั้นไอไอเรื่องอื่นๆที่เขาพัฒนาครับอย่างอย่างของปตทเนี่ยเขาพัฒนาไบโอพลาสติกจากชานอ้อย
ค่ะ อืม
อันนี้เป็นอีกนวัตกรรมหนึ่งนะฮะที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ใช่
ไบโอพลาสติกก็คือพวกเอามาทำพวกจานอะไรต่างๆนี่นะฮะ
จานถ้วย คือเดี๋ยวนี้เขากำลังรณรงค์นะคะให้ร้านค้ารวมถึงผู้บริโภค
ครับ ครับ
เปลี่ยนจากการใช้กล่องโฟมมาเป็นโฟมหรือว่าภาชนะจากชานอ้อยอ่ะเดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งก่อนเวลากระชั้นมากเลย
ครับ
เดี๋ยวเบรกหน้ากลับมาคุยกันต่อค่ะ
สนับสนุนโดย แซงคิว พืชโตไวไร้ขีดจำกัด ต้องแซงคิว
และฟังกี้ หยุดเชื้อราทันทีใช้ได้ทันใจ ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อม ต้องฟังกี้ ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก